สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจิราจะมาพูดถึงการเดินวิปริตของดาวเสาร์นะคะก็คือเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนปี หกสี่ นี้นะคะว่าจะส่งผลอย่างไรต่อคน สิบสอง ราศีนะคะก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะคะจิราขอฝากท่านผู้ชมนะคะช่วยกดติดตามช่อง Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ราศีแรกเลยนะคะก็คือราศีตุลค่ะจะเห็นได้ว่าดาวเสาร์ดวงนี้นะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุของคนราศีตุลตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม ปีหกสามมาแล้วนะคะและเขาก็จะยังอยู่ตรงนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมีนาปีหกหกค่ะ ส่งผลอย่างไรคะต่อคนราศีตุลก็หมายความว่าเรื่องต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องตึกรามบ้านช่องเรื่องญาติผู้ใหญ่หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่และก็ส่งผลกระทบไปถึงการงานของคนราศีตุลค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะดาวดวงนี้โคจรถอยหลังกลับไปก็หมายความว่าคนราศีตุลต้องมีเรื่องเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นซ้ำอีกนะคะก็คืออ่าเรื่องบ้านเรื่องรถอ่ะ นึกว่าจะดีขึ้นแล้วอ้าวย้อนกลับไปอีกแล้วเหรอมีปัญหาอีกแล้วเหรอและก็ต้องเป็นช่วงของคนราศีตุลที่จะต้องทบทวนนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถหรือการงานนะคะทบทวนการงานต่างๆที่จะทำหรือมีงานต่างๆเข้ามาในช่วงนี้หรืออะไรนะคะช่วงที่จะให้คนราศีตุลนะคะทบทวนว่าเราจะเอาอย่างไรเราจะทำอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพิจิกค่ะดาวเสาร์ดวงนี้นะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะของคนราศีพิจิกส่งผลให้ดาวที่เดินถอยหลังนี้นะคะก็คือจะเกี่ยวเนื่องกับสัญญาการเจรจาการเดินทางระยะใกล้ๆหรือเรื่องที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือจะหมายถึงการเจรจาเปลี่ยนสัญญาอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะเป็นช่วงที่วุ่นๆอยู่กับเอกสารนะคะหรือจะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือเครดิตอะไรของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นการเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ที่จิราบอกไปค่ะบางคนนะคะราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะย้อนกลับไปรื้อฟื้นในความรักเก่าๆนะคะหรือจะมาคืนดีในเรื่องของความรักเก่าๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีธนูนะคะจะเห็นได้ว่าดาวเสาร์ที่โคจรมาอยู่ใน การเงินของราศีธนูก็หมายความว่าเหน็ดเหนื่อยมากเลยค่ะในเรื่องของการเงินกลุ้มอกกลุ้มใจถึงมีเข้ามานะคะอย่างสม่ำเสมอแต่ก็ไม่ใช่เป็นเงินก้อนมากมายเป็นเงินที่ค่อยมาอย่างเชื่องช้านะคะ แต่หลังจากที่ดาวดวงนี้นะคะโคจรถอยหลังก็หมายถึงว่าการเงินที่ควรจะได้กับเลทกับล่าช้าเอ๊ะว่าจะได้แล้วทำไมไม่ได้ทำนองนี้ค่ะก็จะส่งผลของเรื่องการเงินของคนราศีธนูแล้วก็จะ มีผลกระทบไปจนถึง การเงินของคู่ครองหรือส่งผลไปถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยของบุตรหลานด้วยค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีมังกรเองนะคะดาวดวงนี้นะคะมาทับที่ลัคนาคนราศีมังกรตั้งแต่วันที่ห้าธันวาปีหกสามมาแล้วนะคะก็หมายความว่าคนราศีมังกรช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะ ถามตัวเองว่าตกลงเราจะเอาอย่างไรดีมีความทุกข์มีความระทมขมขื่นมากมายถึงตัวเองจะมั่นคงอย่างไรก็ยังมีความทุกข์ ตรงนี้พอดาวเดินย้อนหลังหรือถอยหลังกลับไปนะคะคนราศีมังกรก็มานั่งคิดแล้วแหละว่าตัวเองจะทำอย่างไรกับตัวเองดีซึ่งมันก็ส่งผลนะคะกระทบไปถึงคู่ครองหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้ามด้วยนะคะช่วงนี้ค่ะหรือบางคนนะคะถ้ามีเกณฑ์การหย่าร้างขึ้นอ้าวเรากลับมาทบทวนอีกครั้งดีไหมว่าเราจะพูดคุยกันหรืออะไรทำนองนี้ค่ะว่าเราจะเดินไปด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีกุมค่ะจะเห็นได้ว่านะคะดาวเสาร์อยู่ในภพวินาศของคนราศีกุมก็หมายความว่า มีความคิดอะไรมากมายนะคะที่บอกใครไม่ได้กลุ้มอกกลุ้มใจคิดจนไม่แน่นะคะอาจจะเป็นคน จิตตกเลยก็ได้นะคะช่วงนี้เพราะว่าคิดทุกวิถีทางว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตตัวเองที่ผ่านมาไม่ว่าเรื่องการเงินหรือเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือแม้กับตัวเองจะต้องหยุดอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังนะคะก็จะทำให้คนราศีกุมนะคะกลับย้อนลงไปคิดว่าเอ๊ะที่ผ่านมาจุดที่มันทำให้เราต้องเป็นอย่างนี้มันคืออะไรก็จะได้มีการปรับปรุงว่าเราจะเริ่ม ทำอย่างไรดีกับชีวิตของคนเราอีกนะคะให้มีสตินะคะแล้วดาวดวงนี้นะคะก็จะกระทบไปถึง การแข่งขันคู่แข่งหรือแม้แต่ สุขภาพของคนราศีกุมเองค่ะ ต่อไปก็คนราศีมีนนะคะดาวเสาร์นะคะโคจรเข้าอยู่ในภพลาภะเป็นเกษตรนี่หมายถึงว่าส่งผลดีต่อคนราศีมีนนะคะว่าจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแต่เป็นโชคลาภจากการกระทำของตัวเองนะคะหรือเป็นงานเสริมก็ได้ค่ะของคนราศีมีนแต่ณวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาไปจนถึงวันที่สามสิบนะคะ ดาวดวงนี้เดินถอยหลังก็หมายความว่าคนราศีมีนก็ต้องมานั่งคิดแล้วล่ะค่ะว่าเออไอเรื่องอการงานที่เป็นงานเสริมของเราเนี่ยเราจะทำอย่างไรดีหรือเราจะทำต่อดีนะคะซึ่งดาวดวงนี้นะคะก็ส่งผลไปจนถึงเรื่องลูกหรือธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีเมษค่ะจะเห็นได้ว่าดาวเสาร์นะคะโคจรเข้าภพกรรมะของคนราศีเมษเป็นเกษตรก็หมายความว่าก็ยังมีงานเข้ามานะคะแต่ งานตรงนี้ก็ทำให้คนราศีเมษเกิดความเหน็ดเหนื่อยเอ่อ มีปัญหามากมายทุกข์ยากพอสมควรนะคะแล้วตรงนี้นะคะที่ดาวเสาร์โคจรก็ส่งผลไปจนถึงปากท้องความเป็นอยู่ส่งผลไปถึงเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องเอ่อภายในครอบครัวด้วยนะคะพอช่วงของดาวเสาร์เดินถอยหลังนะคะก็เป็นช่วงที่คนราศีเมษจะต้องมานั่งทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการงานใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีพฤษภนะคะดาวเสาร์ที่โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะหมายความว่าช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเสียเครดิตนะคะของตัวเองไปกับ กับสถาบันการเงินหรือบางคนนะคะอาจจะมีญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งช่วงนี้มีปัญหารวมไปถึงการเล่าเรียนของบุตรหลานที่อยู่ต่างประเทศนะคะพอดาวดวงนี้โคจรถอยหลังเรื่องเหล่านี้ก็จะกลับคืนมาอีกนะคะก็เป็นช่วงดีค่ะสำหรับคนราศีพฤษภที่จะได้ทบทวนนะคะว่าเรื่องเครดิตเรื่องการ ที่มีญาติอยู่ต่างประเทศเรื่องมีบ้านที่อยู่ต่างประเทศหรือแม้แต่การศึกษาของบุตรหลานที่อยู่ต่างประเทศจะทำอย่างไรต่อไปค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีเมถุนค่ะ ดาวดวงนี้นะคะเข้าไปอยู่ในภพมรณะของคนราศีเมถุนก็หมายความว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะคนราศีเมถุนจะมีเกณฑ์นะคะ สุขภาพไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกหรือผิวหนังนะคะมันก็จะส่งผลไปถึงการเงินของคนราศีเมถุนด้วยแต่ณเวลานี้นะคะที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังก็เป็นช่วงที่คนราศีเมถุนจะมานึกทบทวนเรื่องสุขภาพของตัวเองเรื่องการเงินที่ผ่านมาเป็นอย่างไรแล้วเสียเงินเพื่อไปซื้อประกันเกี่ยวกับสุขภาพเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีกรกฎนะคะดาวเสาร์นะคะโคจรไปอยู่ในภพปัตตนิของคนราศีกรกฎก็หมายถึงเรื่องของคู่ครองและก็ส่งผลมาถึงตัวเองด้วยนะคะถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์จะเลิกกันนะคะแต่ถ้าคนไม่มีคู่ก็มีเกณฑ์จะได้เจอรักใหม่เข้ามาค่ะแต่เมื่อดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะคะเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้คนที่มีคู่ก็อาจจะนำเรื่องเก่าๆเหล่านี้นะคะมาพิจารณากันว่าเอ๊ะเราจะเดินไปด้วยกันต่อได้ไหมส่วนคนที่ ยังไม่มีคู่นะคะที่หายเงียบไปก็อาจจะนำเรื่องนี้มาพิจารณาว่าเราจะตกลงว่าเราจะแต่งงานหรือไม่ทำนองนี้ค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีสิงห์นะคะ ดาวดวงนี้โคจรเข้าอริเป็นเกษตรก็หมายความว่าคนราศีสิงห์เนี่ยนะคะจะเจออุปสรรคปัญหาตลอดเวลาเลยแม้กระทั่งการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าในหน้าที่การงานหรือบางคนที่มีธุรกิจหรือแม้แต่สุขภาพตัวเองนะคะ พอดาวดวงนี้โคจรถอยหลังก็ต้องทบทวนแล้วล่ะว่าการแข่งขันตรงนี้ หรือสุขภาพตัวเองที่ไม่ดีอย่างนี้ควรจะจัดการอย่างไรค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีกันค่ะ ดาวเสาร์เข้าภพปุตตะนะคะ เป็นเกษตรก็หมายความว่านะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องลูกหรือบริวาร หรือบางคนมีหุ้นส่วน ใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีคนรักใหม่เกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็จะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นนะคะ มีแต่ความทุกข์นะคะ แต่พอดาวเดินย้อนกลับไปก็เป็นจุดที่ทำให้คนราศีกันต้องมาคิดพิจารณาเรื่องต่างๆที่ผ่านมานะคะ ว่าจะทำอย่างไรกับตัวเอง จะจัดการทุกเรื่องอย่างไรทำนองนี้นะคะ จีราก็พยากรณ์มาครบทั้งหมด สิบสอง ราศีแล้วนะคะ ที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรถอยหลังมีผลอย่างไรต่อท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ